เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคมในปีนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จออกมหาสมาคม ณ สีหบัญชร พระที่นั่งอนันตสมาคม พระราชวังดุสิต ในช่วงเช้าของวันที่ ห้า ธันวาคมค่ะ เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล ทางกรรมการอำนวยการจัดงานมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราชก็เชิญชวนประชาชนสวมเสื้อสีเหลืองนะคะ ซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแสดงความจงรักภักดีค่ะ โดยจะมีการถ่ายทอดสดเป็นระยะระยะทั้งช่วงออกมหาสมาคมและก็ช่วงค่ำค่ะ ที่มีการจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลนะคะสำหรับการเสด็จออกมหาสมาคม ณ สีหบัญชร พระที่นั่งอนันตสมาคม พระราชวังดุสิตครั้งหลังสุดนั้นมีขึ้นในโอกาสพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครั้งนั้นปวงชนชาวไทยนับแสนคนต่างก็สวมเสื้อสีเหลืองเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทค่ะ